Audio Book สุขกับเสียง
ชุด นิทานชวนฝันบรรลือโลก เรื่องเจ้าชายกบ โดยตุ๊บปอง ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนานมา เจ้าหญิงโสภางามตาองค์หนึ่ง ทรงโปรดเล่นโยนบอลทอง ทุกวันจึงต้องโยนบอลดึงดึง ขณะที่ทรงโยนบอลกระเด้งกระดอนกระดึงกระดึง คว้าลูกบอลทองไม่ทัน ทันใดบอลนั้นตกลงในบึง สนมกำนันน้อยใหญ่วีดวีดวายวายเสียงดังเอ็ดอึง กี่คนก็งมไม่ได้ เท่าไรเท่าไรก็งมไม่ถึง เจ้าหญิงทรงโกรธทรงกริ้วทรงฉุนทรงฉิวหน้าบูดหน้าบึ้ง ทันใดได้ยินเสียงกบอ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 บมาจากริมบึง จะช่วยพระองค์เก็บบอลต้องสัญญาก่อนกระจิตกระจึง เจ้าหญิงอยากได้บอลทองจึงจำใจต้องสัญญาขังขึง หนึ่งขอเป็นเพื่อนพระองค์เจ้าหญิงยืนงงอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง สองขอร่วมโต๊ะพระองค์เจ้าหญิงยืนงงอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง สามขอร่วมเตียงพระองค์เจ้าหญิงตกลงขึงขังขังขึง ทันทีกบโดดลงน้ำตุ๋มตำตุ๋มตำได้บอลจากบึง รุ่งเช้าเจ้ากบเข้าวังเจ้าหญิงตาค้างเพราะคาดไม่ถึง พระองค์ทรงส่งเสียงไล่ไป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 เจ้ากบทะลึ่ง พระราชาพระราชินีรีบมาทันทีที่เสียงอื้ออึง รู้เรื่องรู้ราวกล่าวว่ารักษาสัญญาอย่าดื้ออย่าดึง เจ้ากบกระโดดเกาะมือเจ้าหญิงยืนทื่อสะบัดมือนิดหนึ่ง จำใจไปกินอาหารเจ้ากบหน้าบานเจ้าหญิงหน้าบึ้ง กินเสร็จเสด็จเข้าห้องไม่แลไม่มองกบจ้องโดดผึง ฝืนใจไม่หลบไม่เลี่ยงกบโดดขึ้นเตียงนอนแผ่หงายผึ่ง เจ้าหญิงจะทำอะไรเจ้ากบตามใจเจ้าหญิงปั้นปึ่ง เจ้าหญิงอยากได้อะไรเจ้ากบหาให้เจ้าหญิงปั้นปึ่ง เจ้าหญิงลงสวนเล่นบอลกบโดดเก็บบอลกระดอนเด้งดึง เจ้าหญิงชักเริ่มใจอ่อนไม่แง่ไม่งอนไม่ปั้นไม่ปึ่ง เดินเข้าไปหาเจ้ากบอุ้มขึ้นมาซบกบคิดไม่ถึง ไม่มีใครคาดใครคิดเจ้าหญิงจุมพิษเจ้ากบตะลึง ฉับพลันควันขาวคลุ้งทั่วเจ้ากบหายตัวชั่วประเดี๋ยวหนึ่ง กลายร่างเป็นชายสูงใหญ่รูปงามกว่าใครอกผายไหล่พึง สนมเสนาจังงังเจ้าหญิงตาค้างตะลึงตึงตึง ที่แท้กบคือเจ้าชายแม่มดสาปไว้ด้วยมนตราตรึง พระราชาพระราชินีรีบมาทันทีที่เสียงอื้ออึง รู้เรื่องรู้ราวกล่าวว่าจัดงานวิวาแต่ลิดติดชึ่ง ไพรฟ้าโห่หิ้วดีใจเจ้าชายองค์ใหม่หล่อเป็นที่หนึ่ง ทั้งสองครองรักจีจ๋าโอบไหล่ซบหน้าซาบซึ้งซาบซึ้ง
Audio Book สุขกับเสียง